ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ อุปกรณ์นะอะไหล่หรืออุปกรณ์ของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ข้อมูลก็จะเป็นรุ่น นะครับ รุ่นนี้นะครับ บี แอล ไอ สองร้อย แซด อาร์ ห้าจุดสอง แอมป์ อาวร์ นะครับ ตามที่เข้าใจตัวนี้ก็มีตัว กดเช็คระดับแรงดันนะครับ อยู่เม็ดแรกนะครับ ตอนนี้อยู่เม็ดแรก ครับ ก็เช็คระดับแบตเตอรี่นะครับ เม็ดแรก ด้านนี้ก็ ระบุไว้ว่านะครับ สามสิบหก โวลต์นะครับ ห้าจุดสอง แอมป์ อาวร์ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วัตต์อาวร์นะครับ ตัวนี้หนึ่งลูกนะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นปีที่ผลิตหรือเปล่านะครับ นะ ลิเธียมไอออนนะครับ แบตเตอรี่ Made in Poland นะครับ รีไซเคิลนะครับ ตัวนี้ก็ ระบุไว้ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ อืมเป็นข้อห้ามนะครับ เรื่องของการใช้งานนะครับ เรื่องอุณหภูมิ แล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ช่องนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ดำแดงแล้วก็ขาวเทา นะครับ ซึ่ง ตัว ไอตัวเทาเนี่ยนะครับ ระบุว่า A นะครับ A แล้วก็ A ทุกช่องนะครับ A ตรงนี้เขียนว่า A A A แต่ตรงนี้เป็นบวก นะครับ ตรงนี้เป็นลบนะ แล้วก็มีสองช่องเล็กนะครับ ซึ่งผมวัด วัดดูแล้วก็คือเป็นไฟ สามสิบหก โวลต์นะครับ เป็น ตอนนี้มีไฟอยู่ สามสิบสี่ โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะมาลองแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง วิธีการล็อกก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียบแล้วก็ล็อก ปลดล็อกน่าจะเป็นกดตรงนี้แล้วก็ปลดล็อก เดือยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเทียบกับแบตเครื่องตัดหญ้าผมนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สิบห้า แอมป์นะครับ สามร้อยแปดสิบ วัตต์อาวร์นะครับ ตัวนี้ นี่น้ำหนักก็ประมาณ สอง กิโลนะกว่าตัวนี้ก็ น่าจะกิโลกว่านะครับ ตัวนี้กิโลกว่าได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้หนักนะครับ ดูใหญ่นะ แต่ไม่ได้หนัก นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะกิโลกว่ากิโลครึ่งหรือเปล่าประมาณนี้ ตัวนี้ สองกิโลเจ็ดนะครับ ตัวนี้ตัวของผมเนี่ยครับ สามร้อยแปดสิบ วัตต์อาวร์ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้ สิบ นะครับ ร้อย ร้อยแปดสิบเจ็ด วัตต์อาว ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ก็ ต่างกัน สองร้อย นะครับ นี่ลูกนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับ นะอุปกรณ์ครบเต็มนะครับ ตัดได้หนึ่งชั่วโมงนะ ตัวนี้ของผม แต่ตัวนี้ก็ ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจ แต่พอดีมี คนส่งมาให้ รื้อนะครับ ให้ทดสอบ นะครับ ให้วิเคราะห์ดูว่าเป็นระบบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมารื้อดูนะครับ น็อตหมดแล้วนะครับ อืม นี่ไง อ๋อ ตัวนี้เป็นขาล็อกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส เท่าที่ดูนะครับ ตัว เอ่อ ตัวรูเล็กๆนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีการต่อ สายเข้ามาที่ บี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ นะ ทั้งสองเส้นนะครับ เส้นสีเทา ตัวนี้สีเทานะ อยู่ติดกับขั้ว ขั้วลบนะครับ ตัวนี้สีขาวอยู่กับขั้วบวกนะครับ เข้ามาที่ สีที่อยู่กับขั้วบวกคือสีขาวนะครับ เป็นเส้นสีเขียวตรงนี้ นะครับ เส้นสีเทาเป็นสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นอุณหภูมินะครับ เช็คอุณหภูมิ นั้นสองเส้นตัวนี้น่าจะเป็นเส้นลบนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเส้นลบจริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกออกมาดู เอ๊ะ เดี๋ยวปลั๊ก ต้องมีการปลดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าปลั๊กปลดยังไง นะครับ ภายในน่าจะเป็นเซลล์หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็ ปึ๊บ อืม ติดปลั๊กนะครับ ผมต้องเอาปลั๊กออกก่อนนะ ที่ล็อกไว้เนาะ เดี๋ยวผมคงต้องหาวิธีถอดสลัก เพราะว่าลักษณะเขาไม่มีเดือย ในการล็อกหรือว่าเขาจะยกออกทั้งสไลด์ออกทั้งตัวนี้ อ่า นี่ไง สไลด์ทั้งตัวเลย อ่า เราคิดลึกไปนะ อันนี้ก็เป็น นะครับบล็อกแบตที่โอเคนะ ผม ผมก็ได้ไอเดียนะครับ เพิ่มในการผลิต ตัวชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ ผลิตในส่วนของตัว บล็อกแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมกำลังมีการออกแบบไว้ว่าจะปริ้น ทรี ดี นะครับ ซึ่งเป็นเคสแบตเตอรี่ออกมานะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้าแบบนี้เข้าไป นะครับ ตอนนี้ผมก็ดูไอเดียของเขาเป็น โล่งนะครับ โล่งก็คือสามารถให้ flow อากาศได้นะครับ ระหว่างเซลล์แบตนะครับ แล้วก็เซลล์แบตนี้มีความห่างกันนะครับ นะครับ ไม่ได้ติดกันซะทีเดียวนะครับ ทำ ดีมากนะครับ แบตเตอรี่ของเขา หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้น่าจะขนาน เดี๋ยวนะ สามสิบหก ก็ต้องเป็น เป็น เอ่อ สิบ เซลล์นะครับ สิบ เซลล์ ต้องอนุกรม สิบ เซลล์นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คูณ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ เซลล์ ก็น่าจะขนาน นะครับ เป็น เอ่อ สิบ เอส สอง พี นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สิบ เอส สอง พี เอาที่ดูนะครับ น่าจะเป็น สิบ เอส สอง พี นะครับ ก็ตัวนี้ขั้วปลั๊กที่ว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบขั้วบวกนะครับ สายสีเหลืองกับเขียวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลดูก่อน นะครับ แต่ถามว่า แบตเตอรี่ชาร์จได้ไหม เอ่อ น่าจะชาร์จได้นะครับ กระแสเข้าออก สภาพก็จะ สนิมเขอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมใช้สเปรย์คลีนนิ่งออกดูนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วเขาเป็นนิกเกิลนะครับ เป็นนิกเกิล แล้วก็มีการ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นเขาย้ำมาเลย ฝังเข้าไปเลยนะ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอุณหภูมินะครับ สายอุณหภูมิที่จิ้มเข้าไปในแบตนะครับ แล้วก็ตัว บี เอ็ม เอส ก็คงทำงานด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะฮะ ก็เป็นเทป ไม่แน่ใจว่าติดไว้ทำไม นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สเปรย์ คลีนนิ่งนะครับ วงจรนะ ล้างทำความสะอาด ตัวนี้น่าจะเป็น บี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบ บี เอ็ม เอส เฉพาะสำเร็จนะครับ ก็น่าจะเป็น สิบ เอส นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ในนี้ก็มี ในนี้ก็มี อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ น่าจะเป็น สิบ เอส นะครับ แล้วก็มีสายบวกลบอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น สิบ เอส เนาะ เพราะว่าแบต สามสิบหก โวลต์ ซึ่งน่าจะเป็น สิบเอส นะครับ สิบเอส สิบ เอส สอง พี นะครับ ตัวนี้ สิบ เอส สอง พี อือฮึ อือฮึ ตัวนี้สลักตัวนี้ออกล็อก ล็อกตัวนี้จริงๆด้วยครับ ถ้าจะปลดก็ต้องปลดสลักออก แล้วก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกได้ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถปลดมาทั้งคู่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูก่อนนะ เข้าไม่เข้ายังไงก็ต้องลองดูก่อนนะครับ จะลองชาร์จดู